เป็นเรื่องที่เกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่อ ปีใหม่สองวันที่แล้วนะครับ เหตุเกิดที่ บ้านกูด อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันนี้อยู่ในความรับผิดชอบของ สถานีตำรวจภูธรธงชัย นะครับ คือที่อำเภอบางสะพานเนี่ยมันจะมีสองสถานีคือสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางสะพานกับสพตธงชัยหรือบ้านกรูดนะส นะครับ เป็นเมืองชายทะเลเป็นเมืองท่องเที่ยว นายกเทศบาลจัดงานวันเกิด ก็ใช้เสียง จัดชายทะเลเลยจัดชายทะเลเลยนะครับ ใช้เสียงขออนุญาตใช้เสียงรายละเอียดผมไม่รู้นะครับปกติก็ขออนุญาตใช้เสียงเป็นอำนาจ ของทางเทศบาลอยู่แล้วนะครับ ให้ใช้เสียงใช้เสียงเที่ยงคืน แต่เวลาเสียงเพลงเนี่ย เปิดเนี่ย ท่านลองไป นอนใกล้ๆฟังเสียงเพลง ถ้าเพลงสมยศทัศนพันธ์ทูลทองใจเนี่ย มันไม่เป็นไรแล้วครับ มันจะเย็นๆและนักท่องเที่ยวที่เขาไปอยู่แถวนั้นหรือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็จะเคลิ้มและหลับไปไม่มีใครว่า แต่ถ้ามันเป็นเพลงรุ่นใหม่เนี่ย และเครื่องเสียงเครื่องดนตรีรุ่นใหม่เนี่ยมันชอบเปิดเบส เสียงดัง ผมเองก็ประสบอย่างเงี้ย ผมไปนอนที่ไร่องุ่นนการดาที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี ไอ้ร้านหมูกระทะไปขอญาตใช้เสียง แต่เปิดเบสนี่กระจก กระจกบ้านผมนี่กระเทือนหมดเลยตุ้งตึ้งตึ้งตึ้งเมนเทนชีตเลย นะครับ ผมก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปว่า ให้ไปบอกให้เบาเสียงเสียงเบสหน่อย นะครับ เขาบอกเขาขอญาตใช้เสียงแล้ว เขาบอกเขาขอญาตใช้เสียงแล้ว ถึงเที่ยงคืน แม่มันปรี๊ดสมองเลย บริเวณรอบนั้นมันมืดนะ เดี๋ยวคงต้องขอญาตทำอย่างอื่นบ้างละมั้ง ฮะ มันไม่เข้าท่า จะทำมาหาแดกกันนะอยู่ในกรอบอย่าไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขาเปิดก็พอสมควรคุณจะขออนุญาตใช้เสียงงานกฐินผ้าป่างานอะไรอย่างไงเนี่ยมันก็พอสมควรอันนี้พอตำรวจได้รับร้องเรียนที่บางสะพานบ้านกูดเนี่ย ไอ้ตำรวจมันก็ต้องไป นะครับถ้าไม่ไปเขาก็ด่าตำรวจ เพราะตำรวจรู้อยู่แล้วว่าไอ้นายกเนี่ยมันจัดงานวันเกิดนะ นะครับ มันเกินเที่ยงคืนแล้ว ตามข่าวนะครับตำรวจก็ไปเปิดไฟแดงเขาไว้เพื่อกันไม่ให้ไอ้ ไอ้คนที่มันรำคาญแล้วมันจี๊ดอ่ะมันอาจจะเอาปืนยิงใส่มาในงานก็ได้ และเรื่องมันจะเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่โตขึ้น ไอ้ตำรวจก็บอกท่านต้องหยุดเสียงครับ พอมาเกินเที่ยงคืนตามที่ท่านรับญาติแล้ว นายกก็ไม่พอใจ ทำร้ายร่างกายตำรวจ ไอ้งานเนี้ย ต้องจบด้วยการดำเนินคดีตามกรอบของกฎหมาย ไม่ใช่จบด้วยการที่ผู้บังคับบัญชาหรือผู้หลักผู้ใหญ่มาเคลียร์กัน เพราะว่าผมมองว่าท่านนายกขาดความยับยั้งท่านใจไปหน่อย ตบตำรวจในเครื่องแบบไอ้สัตว์จะไว้ได้ไง แล้ว ให้ตำรวจไปตบพ่อมึงมั้งไหม มันไม่ได้ อกเขาอกเรา มันเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของท่านสสประมวลพี่มวลพงธา สนิทกัน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนิทกันทั้งนั้นนะปล่อยให้เด็กมันติดคุกไปงานนี้นะ ไอ้น้องคนนี้ก็ ทำหน้าที่ต่อไปมีอะไรเดือดร้อนก็บอกมาที่ผมนะ ไอ้ผู้กองที่เดือดร้อนเนี่ย นะครับ มันไม่เข้าท่าไง และต่อไปใครจะเป็นคนห้ามวะขนาดร้อยเวรน่ะ แต่ละพื้นที่อำเภอหนึ่งเนี่ย มันมีเวลาที่เรามอบอำนาจให้คนสองคน จะยิงกันตายฆ่ากันตายก็ต้องไอ้ร้อยเวรคนนี้แม้มันจะมียศร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกหรือพันตำรวจตรีพันตำรวจโทอำนาจการสอบสวนอยู่ที่เขาคนเดียว อำนาจการจะจับกุมใครไประงับเหตุซึ่งหน้าอยู่ที่ร้อยเวร รถสายตรวจรถยนต์น่ะร้อยเวรป้องกันปราบปรามแต่นี่ร้อยเวรป้องกันปราบปรามไปแล้วโดนตบโดนตีหัวมาเอาเข้าคุกให้หมด จะเป็นใครก็ช่าง ท่านต้องเอาเข้าคุกให้หมดท่านผู้การประจวบ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรตุ้ยท่านตุ้ยนายวัฒน์พเดิมชิด ต้องจัดการไปหมดให้หมดนะครับ แล้ว กฎหมายจะลงโทษอย่างไรก็ให้เป็นไปตามอำนาจ ศาลท่านจะใช้ดุลพินิจ จบยังไงก็จบอย่างนั้นกันอย่าจบด้วยความไปเคลียร์กัน นะครับ นี่ยังไม่เห็นมีใครแจ้งมาที่ผมแจ้งกลับมาที่ผมเลยผมจะติดตามเรื่องนี้ด้วยนะ เหมือนกับทางภาคอีสานเนี่ย ลูกน้องนักการเมือง เตะตำรวจ เตะตำรวจนะตำรวจขอโทษแล้วยังเตะตำรวจเลย ไอ้นั้นย้ายผู้กำกับย้ายผู้บังคับการเลยนะ ไอ้นี่ยังไม่เห็นลงโทษย้ายผู้กำกับธงชัยยังไม่
สนับสนุนโดย Black Seeds ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำตราโปรทิว่า
เห็นย้ายผู้บังคับการ นะเรื่องเงียบๆทำเป็นมึนไปสักพักหนึ่งรอเรื่องเงียบก่อนนะ ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง รักษากรอบตรงนี้เข้าไว้นะครับท่านพลเอกต่อศักดิ์ผบตรท่านพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด คือเด็กมันไปทำงานเป็นร้อยเวรแล้วไปโดนเตะโดนกระทืบ เป็นผมนะผมย้ายแล้ว ถือว่าไม่มีบารมีที่จะไปเป็นผู้กำกับธงชัยเอามาเก็บกุสปกก่อน นะครับและให้คนอื่นไปรักษาการแทนจนกว่าคดีนี้จะเสร็จสิ้นก็ค่อยให้กลับไปเพราะว่าผู้กำกับอาจจะไม่ได้มีความผิด หรือถ้าผู้กำกับ ไปนั่งอยู่ในงานนั้นด้วย เห็นเขาทำร้ายผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วท่านไม่จับกุม ท่านก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือเขาเปิดเสียงยันจะเที่ยงตีหนึ่งแล้วถือว่าท่าน ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีกนะเพราะใบญาติเขาให้แค่เที่ยงคืนไง แต่ไม่อยากไปจู้จิกตรงนั้นใช้หลักรัฐศาสตร์เข้าไป เด็กที่ก่อเหตุเป็นใครห้าคนที่เข้ามามอบตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับ ดำเนินคดีตามกฎหมาย อย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนอีกเลย ท่านไม่ได้ใหญ่นักหรอกครับ ท่านจะเป็น มีตำแหน่งอะไรเนี่ยอย่าทำตัวเป็นอึ่งอ่างเลย รู้จักอึ่งอ่างไหมครับ ตัวมันเล็กฮะ พอมันจะขู่ใครมันก็ทำตัวพองพองพองขึ้น ขู่ไปยันแม่วัวเลย พอแม่วัวเหยียบก็ท้องแตกตาย ท่านจะมีอำนาจอย่างไรก็ช่างฮะท่านมีอำนาจแค่สี่ปี เต็มที่สี่ปีก็ต้องมาเลือกตั้งใหม่ท่านก็ต้องไปกราบไหว้วานชาวบ้านเขาอะไรเขา นะครับถ้าทำตัวดีเขาก็เลือกท่านต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ให้คนรักดีกว่าคือพ่อของนายกเขาก็เป็นคนดีนะพ่อไอ้นายกที่ บ้านกูดธงชัยเนี่ย แต่ว่าเด็กนะพอเมาเข้าอะไรเข้าก็ถือว่ารู้จักกันนะไอ้เหี้ยก็งานกูจะเปิดอีกต่ออีกหน่อยไม่ได้หรือไอ้ไอ้ตำรวจก็อาจจะพูดแรงไปอ่ะ อาจจะพูดไม่ได้ผมเป็นร้อยเวรวันนี้ผมต้องจัดการต้องจับไอ้นั่นก็ทนไม่ไหวก็ต่อยกันถ้าต่อยกันไม่เป็นไรแต่นี่แม่ลุมกระทืบและตีหัวเนี่ย นะครับ ต่อยทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติการตามหน้าที่เนี่ย ผมเชื่อว่าอย่างไรศาลก็ลงโทษจำคุก ต่ำๆก็หกเดือนนะ ก็จะได้ถูกออกจากนายกไป แล้วก็เลือกคนใหม่และเลือกคนใหม่เนี่ยตำรวจอย่างนี้นะ ใครซื้อเสียงแม้แต่บาทต้องจับให้ได้นะ มันจะได้ได้นักการเมืองดีๆไง ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อชาวบ้านเสียง สองพัน สามพัน แล้วก็ได้เข้ามาเป็นนายก มันไม่น่าภาคภูมิใจอะ จ้องจับ แล้วท่านไม่กล้าจ้องจับนะ วันเลือกตั้งเนี่ยวันหมาหอนบอกกำหนดเวลาเลยวัดด้วยเดี๋ยวผมจะไปนอน ที่ธงชัย เอาลูกน้องลงไปด้วย นะครับ เพื่อคนดีๆมันจะได้ขึ้นมาเป็นนายกมั่งไง นะครับ มันแข่งกันแรงเดี๋ยวนี้ทุกพื้นที่เลยแข่งกันแรง ต้องใช้เงินซื้อเสียงกันอะไรกัน มันหนักไงบ้านเมืองมันหนักนะครับ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านก็ซื้อกัน เลือกตั้ง อะไรก็ซื้อกันแต่ว่าจังหวัดกาญจนบุรีเริ่มดีขึ้นแล้วนะ เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเที่ยวที่แล้ว ไม่มีซื้อเสียงไม่มีซื้อเสียงเลยนะครับ ไม่มีซื้อเสียงเลยนะครับ ก็ได้หมอหมอหวัดมาเป็นนายกเนี่ยนะฮะ อะไรจริงผมก็บอกจริงนะครับ แบล็กซีดที่ผมเนี่ย กินมาเป็นปีแล้วนะครับสั่งซื้อง่ายๆทาง Shopee หรือ Lazada หรือร้านขายยาทั่วไปนะครับ